สวัสดีค่ะสวัสดีช่วงบ่ายวันอังคารนะคะ วันนี้ก็จะพาชมไม้โครงสร้างต้นไทรจีนนะคะ เป็นสวนนอกนะคะ เชิญท่านนายกเลยค่ะ
ครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ที่ท่านเห็นขณะนี้เป็นไม้ เป็นไทรจีนนะครับ รากค่อนข้างดีนะเป็นไม้ที่จีนเนี่ยจะเก่งเรื่องการจัดรากนะครับ
ตุย ตุย
ตอนที่เข้ามาเนี่ยเมื่อการถักเปียนะ ใหม่ๆก็จะดูไม่ค่อยสวยงามแต่พออายุมากขึ้นเนี่ย รากก็จะ แนบติดกันยังมีรอยถักอยู่นะ จะมีรอยถักอยู่นะครับพอนานๆเข้าเนี่ยก็จะเป็นลายแบบนี้ขึ้นมานะอันนี้เป็นความสามารถต้องขอชมนะครับใน ประเทศจีนเนี่ยจะมีความ พิถีพิถันในการทำรากนะครับ และไม้อย่างนี้เนี่ย ที่มันลำใหญ่แบบนี้มาได้นะครับคือ โทษนะรากมันใหญ่แบบนี้มาได้เนื่องจากเราเลี้ยงเมนเขาใหญ่นะการเลี้ยงเมนใหญ่เนี่ยมันจะช่วยดึงให้รากเนี่ย แน่นขึ้นนะครับนะเลี้ยงจากต้นไม่ใหญ่นะปัจจุบันเนี่ย ยอดมันก็เท่ากับไม้ย่อมๆต้นหนึ่งนะครับ ก็เป็นไม้เก่าแก่นะแล้วก็ เรื่องตัดรากไม่หมดนะครับเพราะต้องทยอยตัดไปเรื่อยๆนะก็เป็นการตัดหยาบแล้วก็ตัดละเอียดครั้ง แต่ที่ต้องไว้ยาวๆเนี่ยเราจะรอตาแตกอย่างถ้ามันมีตาแตกเนี่ยเราจะตัดสั้นเลยนะครับแต่อันไหนที่ตามันไม่โผล่มาเนี่ยจะตัดยาว ในกรณีที่ไม้มันท่อนใหญ่นะแต่ถ้าเป็นไม้หนุ่ม ผิวพรรณดีเนี่ยเราสามารถทดระยะได้เลยนะครับ แต่พอไม้แก่แล้วเนี่ยเนื่องจากเคยตัดพอดีแล้วเนี่ยมันไม่แตกนะ ต้องเสียเวลามาทาบแล้วก็บางกิ่งเนี่ยเราทำไม่ทันก็จะแห้งไปบางครั้งเลยนะครับ นะก็เป็นต้นไทรจีนต้นใหญ่พอสมควรนะครับอันนี้ก็เป็นรูปทรงแบบธรรมชาติเลยนะกิ่งก้านขึ้นมาเนี่ย มาตรงนี้เป็นการตัดทดหัวเขียงรอบหนึ่งแล้วนะครับ ตัดทดเวลาปัจจุบันเนี่ยมันปิดมิดหมดแล้ว มันมิดเพราะว่าเราเลี้ยงลำใหญ่นะแผลที่ท่านเห็นตามบ่าเนี่ยปัจจุบันมันอมมิดเกลี้ยงแล้วนะครับ ก็จะเป็นเห็นรอยนะครับ ร่องรอย การตัดทดเมนต่างๆเนี่ยอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับว่าเวลาเราตัดไม้แล้วไม่จำเป็นต้องเอาสิ่วไปเก็บ ตัดเลยนะแล้วแผลมันจะเดินเป็นวงแบบเนี่ยนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะมิดแล้วนะ ครับตรงนี้นะกล้องอาจจะดูไม่ชัดนะครับ นี่คือการตัดแล้วไม่ต้องเก็บแผลนะแล้วเดี๋ยวมันจะเป็นวง เป็นแบบนี้นะครับมันจะอมมิดเลย นะซึ่ง ถ้าเราเก็บแผลเนี่ยการเก็บแผลบางครั้งเก็บแล้วเนี่ยแผลไม่เดินนะครับ เปลือกเขาจะไม่เดินนะผิว ก็จะมีปัญหา การอมของเนื้อแผลจะไม่ดีเท่ากับการตัดและไม่ต้องเก็บนะครับ จะพยายามเลื่อยให้แนบลำต้นไว้นะครับ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับ
ต้นนั้น
บางต้นก็ยังตัดล้างไม่ดีนะครับเพราะว่าให้ทีมงานมาตัดเนี่ยผมจะมานั่งตัดใหม่รอบหนึ่ง อันนี้ก็เป็น เกาะหินเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราต้องเอารากเส้นนี้ออก นะเวลาเราดูไม้สวยไม่สวยรากเนี่ยนะครับ อันนี้เราเรียกว่าส่วนเกินนะพอมันเกินมาเส้นเดียวเนี่ยมันทำให้รากที่มันไหลลื่นเนี่ยมันเสียไปด้วยเราต้องมานั่งตัดนะใช้ทีมงานไล่ตัดออกที่หลังนะครับ แล้วก็ไม้เนี่ย จะสังเกตว่าเราเอี้ยวยอดเนี่ยไปทางหินนะครับ เพื่อให้ไม้มันเข้าการตั้งโครงเราต้องดูลักษณะหินด้วยนะครับว่าต้องพยายามทำมันเอี้ยวไปทางเดียวกับหินนะครับไม้มันก็จะดูอ่อนช้อย นะ หินสวยนะครับเป็นหินมีลวดลาย ครับ
ต้นต่อไปนะคะ
ไม้หน้าอยู่ด้านนู้นนะครับเดี๋ยวผมจะตัดเพิ่มนะฮะ
มาพี่น้ำมาทางนี้
ไปอยู่ฝั่งนู้น อันนี้ทีมงานตัดไว้คาไว้นะครับไม่ผมมานั่งคัดอีกทีเราเลยจะตัดสดให้ดู ในกรณีที่มีแบบนี้นะครับที่เราดูเนี่ยนะ ตรงเนี้ยมันชิดเกินนะครับมันชิดกับลำนี้เนี่ยเราต้องตัดตรงนี้ออกนะตัดเพื่อเปิดให้ลำชัดเจนนะครับ ตัดเปิดให้ห่างแบบนี้นะครับแล้วก็ ตรงนี้นะครับมันจะมีเราจะตั้งยอดมาประมาณเนี่ยนะครับแล้วเราจะตัดตรงนี้ออกนะครับตัดตรงนี้ออกเพราะว่าเวลามันทำเสร็จแล้วเนี่ยมันจะค่อนข้างค้ำกันนะครับงั้นเราจะตัดตรงนี้ออกนะครับ แผลใหญ่น่าจะให้ทีมงานมาตัดที นะครับเพื่อทำให้ยอดมันเนี่ย เรียวเร็วขึ้นนะยังมันจะเรียวยากนะครับเนื่องจากความใหญ่มันแล้วก็ตัวนี้มันใหญ่กว่า แล้วยอดเล็กนะมันทำยอดไม่ได้ด้วยนะครับงั้นเราจะตัดตรงนี้ออกนะ หนูนอนไม่อยู่นะ
อยู่ค่ะ
เดี๋ยวผมจะลองตัดดูนะครับ
วางก่อนมั้งวางทึ่งคุณก่อนก็ได้ไปเอิญมาไป คุณธีรพัฒน์งามขอบคุณนะคะคุณอย่างน้อยวันนี้สวัสดีครับท่านนายกและทีมงานทุกท่านครับ ลุงแบนสวัสดีครับท่านนายกครับ
สวัสดีครับ
ท่านนายกลงมือเองเลยนะคะคุณ อมรินทร์สวัสดีครับ สวัสดีค่ะคุณไรเอ่ยฐานต้นสวยมากเลยครับ ค่ะเป็นรากเขาสวยนะคะ ลุงแบนสวัสดีออลอดสาวๆครับ
ครับอหลอดให้ไปตัดไม้ใหญ่อยู่นะครับกำลัง ทดไม้ใหญ่ในสวนนะครับเราจะจับไม้ใหม่นะคราวนี้ไม้เนี่ยมันใหญ่ แล้วบังแสงแดดอยู่นะครับกำลังทยอยตัดออกนะ ตรงนี้มันยาวนะครับ เราจะทดสั้นลง งั้นการตัดทดไม้ระยะเป็นสิ่งสำคัญนะครับถ้าเรา ยาวไปก็ไม่สวยนะก็ไม้เนี่ยเราต้องค่อยๆทดออกมานะครับ อย่าไปดึงยาวนะดึงยาวมันจะแข็งนะ
พี่บ่าวสวยมากๆครับผม
ขอบคุณครับ
ไม้สมบูรณ์มากครับ FC ชื่อภาษาอังกฤษอ่านไม่ได้
เราการตัดไม้ต้องตัดกระชับนะตัดกระชับนะครับแล้วก็พยายามเปิด พื้นที่ให้กว้างๆไว้นะครับเพราะว่า พออนาคตเนี่ยมันมีแตกกิ่งก้านมาแล้วมันจะใช้พื้นที่อีกเยอะ เพราะเนี่ยเวลาท่านทำไม้ต้องพยายามเปิดพื้นที่ให้กว้างๆไว้ก่อนนะครับ ให้มีพื้นที่สำหรับการ ทำทรง การใส่ ลวดลายต่างๆนะการดัดนะครับ ถ้าพื้นที่จำกัดเนี่ยมันก็เหมือนการบังคับ ไม้ค่อนข้างต้นใหญ่นะ เพราะว่าเลี้ยงมา10 กว่าปีแล้วนะครับ มาอยู่ในสวนนอกเนี่ย ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับมาก็จะต้อง ต่อยอด เลี้ยงเมนประมาณเนี่ยเมนใหญ่มากนะ เมนประมาณ8 นิ้วนะครับตรงโคนเขา มีเรื่องอันไหม เราต้องตัดให้มันโปร่งๆนะครับ เอาฉากมาตรงนี้จะตัดตรงนี้ให้ดู อยากให้เห็นวิธีการนี่คือธรรมชาติให้มาทั้งหมดนะครับ อันนี้ทีมงานตัดก็คือตัดยังไม่เสด็จดีนะ ก็คราวนี้วิธีการเราอ่านไม้เนี่ยนะครับ สะอาดไม้เนี่ย นี่คือธรรมชาติให้มาล้วนๆนะเรา เลี้ยงจากต้นเล็กๆนะครับ นี่เล็กใหญ่ก็อยู่ที่ความแข็งแรงของต้นไม้ด้วยนะครับคราวนี้ เราจะทำยังไงตัดแล้วเนี่ย ให้มาเห็นภาพที่ชัดเจนนะหมายถึงว่าตัดแล้วไม้ เข้ารูปทรงกันนะครับไม่บดไม่บังเนี่ยประมาณนั้นนะ ไปเอากรรไกรเนี่ยมาหน่อย อันดับแรกเนี่ย เราเอาตัวอย่างตัวนี้เลยนะครับ ไม้ที่มีกิ่งใหญ่อยู่ด้านหลัง แล้วมีตัวหน้าเล็กๆเนี่ยนะครับมันบังอยู่เราต้องตัดให้ต่ำนะเราต้องตัดให้ต่ำลง ตัดต่ำลงเนี่ยเพื่อเปิดให้เห็นลำเขาอะนะครับ เปิดให้เห็นลำนะอันนี้มันต้องทำนะครับถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย ข้างหน้ากิ่งเดียวเนี่ยมันจะบังมันจะบดบัง ตัวหลังนะครับ ตัวที่ใหญ่กว่าอยู่ด้านหลังเนี่ยมันจะไปบัง เรียกว่าบังพวกลำต้นอะไรต่างๆนะซึ่งมันจะทำให้ความงามมันลดน้อยลงนะครับ อันนี้เราก็จะตัดออกนะ มันเนี่ยมาทาบแล้วไม่สวยนะตัดออก ต้องพยายามเปิดให้เห็นพื้นที่ก่อนนะครับ ต้องพยายามเปิดเห็นพื้นที่ก่อน ถ้าเป็นไม้หนุ่มๆอย่างเงี้ยตาจะแตกเลยนะครับอ่ะประคำตัดนี่ อ่ะตัด
คุณดำสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ อันนี้ เราตัดแล้วนะครับมันก็ไม่สะอาดตัดนี่ออกเลยไม่เอา ตัดติดโคน
ยังนี่
จะตัดอันนี้ออกเลยครับเพราะว่ามันทำให้ลำต้นไม้หายไปนะตัดให้หลับก่อนนะครับเนื่องจาก
ให้ใจไปเลย
ไม้ต้นขวามือใหญ่แล้วก็ตำแหน่งอยู่บนจุดที่สูงนะครับ คราวนี้เรามาดูเนี่ยนะครับคราวนี้ไม้มันมีตรงเนี้ยลำมันใหญ่แล้วมันเป็นยอดได้เราจะตัดตรงนี้ออกนะครับ ตัดเพื่อให้เวลาดูไม้มาแล้วเนี่ยมันจะอ่อนช้อยนะมันไม่ขวางกันนะครับ ตัด นี่เราจะตัดให้จบครั้งเดียวก็ได้นะแต่อยากให้ดูวิธีการตัดไม้ว่าธรรมชาติมันให้มามันให้เกิดมาเนี่ยเราควรจะเอาตรงไหนออกบ้างนะ อันนี้ตัดนี่ อันนี้เดี๋ยวต้องรอ แตกใหม่นะครับ โอเค ต้องทำให้กว้างๆนี้ก่อนนะเพราะว่าอนาคตเนี่ยเราต้องดึงกิ่งดึงมาตรงนี้นะครับอาจจะเป็นกึ่งยอดกึ่งเมนแล้วตรงเนี้ยดึงให้ยาวขึ้น นะไม้ก็จะดูโปร่งสะอาดตานะครับตรงนี้เนี่ยเราต้องทำอยู่ประมาณนี้ไม้สไตล์ใหม่เนี่ยถ้าอยากให้เห็นชัด ต้องตั้งโครง ตั้งลำแหน่งต่างให้ห่างขึ้นนะ ลองตัดเนี่ย
ไปหันโหลดดิ
ตัดอันนี้ไว้ตัด
คุณจรสวัสดีครับท่านนายกและทีมงานทุกๆท่านครับผม คุณมนัสเยี่ยมเลยค่ะ
สวัสดีครับ อันนี้ตัดแล้วเมนหลังไป
ยังเราซื้อภาษาอังกฤษสุดยอดเลยครับขอบคุณค่ะ
แล้วกิ่งนี้ไว้
คุณศิลปะสวัสดีครับท่านนายกทีมงานครับ คุณสุรัตน์ให้ใจไปเลย
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีคุณศิลปะสวัสดี
ตัดขึ้น
FC บางกอกทุกท่านด้วยนะคะ
ตัดข้างบนออก เวลาเราตัดไม้ตัดเราต้องเห็นข้างหลังด้วยนะครับตัดให้มองทะลุเราต้องตัดให้โปร่งแล้วก็เปิดพื้นที่ไว้นะอันไหนที่มาอยู่ข้างหน้ามันบังหลังต้องตัดออกนะครับในกรณีที่เรามีตัวหลังเนี่ยนะ ต้องตัดให้เห็นชัดนะครับ
อย่าไปหายายแจ๋ว
ตัดเอากิ่งน้อยไว้ก่อน ทดยอดกิ่งน้อยไว้
วันนี้ก็เช่นเคยนะคะ FC ที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานค่ะ
ปากหัวนี่มาจะทำ
คุณบอยพานาสวัสดีครับอาจารย์ทุกๆท่าน
ปากนี่นะ
สวัสดีค่ะสวัสดีเช่นกันนะคะสวัสดี FC บางกอกทุกท่านนะคะ วันนี้ FC บางกอกเข้ามาให้กำลังใจเยอะเป็นพิเศษเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ วันนี้ก็พาชมสวนนอกนะคะสวนนอก เป็นไม้ที่เลี้ยงไว้นานนะคะเป็นไทรจีนนะคะโครงสร้างไทรจีนนะคะ
ตัดแล้วเนี่ยเดี๋ยว
อันนี้ออกเลย
ตัดอันใหญ่ออก ตัดตรงมันนะ ตัดอันนี้ไปเรื่องนี้โอเคอ่ะตัด ครับเราจะรอตำแหน่งแตกเพิ่มนะครับถ้าลงมาสักนิดก็จะสวยงามก็ยังข้อยังยาวอยู่นะ ยังยาวไปนิดหนึ่งนะครับ ครับเราก็จะตัดอยู่ประมาณนี้นะครับคือตัดให้ไม้เนี่ยเวลาเรามองมาแล้ว ไม้เวลาตัดเป็นโครงสร้างทั้งหมดนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยมันจะยาวไปนิดนึงมันจะมีตาแตกอยู่2จุดนะครับถ้าแตกมาเนี่ยจะทดสั้นลงเลยนะ คือต้องไล่ข้อให้มันสวยงามนะครับแล้วก็ไม้การตัดทดต้องพยายามให้สั้นเข้าไว้นะครับอย่าให้ยาว นะอย่าให้ยาวนะครับ ก็เดี๋ยวที่เหลือจะให้ไล่ไปดูเรื่อยๆนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะตัดให้ดูแค่ตัวอย่างนะครับแล้วเดี๋ยวต้องเสร็จแล้วจะมาไล่ หลังจากตัดเสร็จก็จะมาไล่ให้ดูอีกรอบนะ ตรงด้านนี้มาไล่นี่มา ไม่เป็นไร หน้าไม้อยู่ด้านนี้
วันนี้ตัดเสร็จแล้ว
ครับก็จะให้ดูเร็วๆนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะ
อ่ะเราไปนี่เลยในจังมาจะได้บ่ต้องวน คุณหมึกย่างสวัสดีครับท่านนายกและทีมงานทุกท่านครับ
ผ่านไปเลยผ่าน ให้ดูโครงสร้างก่อนนะครับให้ดูโครงสร้างก่อนนะ
ในหน้าอยู่ด้านนู้นนะคะ เห็นไหม
ส่วนใหญ่จะเป็นไม้ไซส์ขนาดใหญ่นะครับ เอาต้นอื่นไป
อันนี้ก็หน้าอยู่ด้านนู้น ไม่เป็นไรเนาะ คุณดำสวยครับ ขอบคุณค่ะ ไปข้างหลังเลย
ต้องใช้ฉากมั้งเสียเวลาเอามือไล่เอามันใช้เวลาครึ่งชั่วโมงนะ
ไม่ต้องก็ได้มั้ง หลบมา เดี๋ยวจะให้ดูแบบเร็วๆเลยนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาค่ะ ตัดหยาบๆไปนะคะ
ตัวนี้ก็ทรงก็จะสูงนะครับ หน้าไม้อยู่ฝั่งนู้น ต้องบอกตากล้องนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจับหน้าไม้ไม่ถูก
อันนี้ใช่นะ
ไม้ไม่ได้ตั้งเรียงกันนะ
อันนี้ใช่หน้านี้
ตอนตั้งก็ ใช้เครนยกเข้ามานะครับ
ต้นนี้ก็จะอยู่หน้านี้นะคะ
แล้วก็การ ตัดไม้แบบนี้เนี่ยสิ่งสำคัญคือเราต้องฉีดยาฆ่าเชื้อราคุมเอาไว้ก่อนนะครับ ล้างต้นแล้วฉีดยาฆ่าเชื้อราคุมเอาไว้นะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องโรคจะรบกวนเยอะนะครับเรื่องเชื้อราเรื่องแมลงต่างๆนะเดี๋ยวต้องมาล้างอีกรอบนะครับ ยังไม่ได้ล้างต้นนะบางต้นยังดำๆอยู่นะเขาก็ฉีดเชื้อรากันไว้ก่อนนะครับ ต้องล้างต้นนะไม้จะได้สะอาดแข็งแรง มาต้นนี้จะน่าสนใจเป็นไม้ที่ขึ้นหลายลำนะครับ
ต้นนี้นะคะ
เป็นไม้ที่อายุมากพอสมควรนะครับ
หน้าไหนเอ่ย หน้านู้นมั้ง
หน้านี้แหละ
เดี๋ยว
หน้านี้
ไม่เป็นไร
ก็หน้านี้ไง หน้านี้
ด้านนี้แหละดูได้สองด้าน
ดูได้ทั้งด้านแต่หน้านี้
ส่วนที่เห็นเป็นลำเป็นลำนั้นเป็นสนปฏิพัทธ์นะครับ เป็นสนป่าปฏิพัทธ์
ไปแบบเร็วๆค่ะ
นี่ถ่ายหรือยังตอนนี้
ถ่ายแล้วค่ะ คุณมนัสสวัสดีครับท่านนายกและทีมงาน ทุกท่านสวัสดีค่ะ ไปแบบเร็วๆเลยนะคะ จะได้เห็นกันเยอะๆ ต้นนี้ก็เอี้ยวสวยนะคะ เป็นไทรจีนเป็นส่วนใหญ่เลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ใช้เวลาพอสมควรแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่ติดตามชมค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ